เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้มันได้เกิดขึ้นจากชีวิตของนักเรียนหญิง high school คนหนึ่งที่ชีวิตของเธอก็ดูแสนจะเรียบง่ายเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไปแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งชีวิตของเธอก็ได้พบกับจุดเปลี่ยนที่ทำให้ใบหน้าและชื่อของเธอกลายเป็นที่จดจำของผู้คนในประเทศแคนาดามาอย่างยาวนานเกือบทศวรรษเลยทีเดียวซึ่งเรื่องสุดพิศวงที่เกิดขึ้นกับเธอก็มีจุดเริ่มต้นมาจากภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นเองครับที่ใครจะคิดล่ะครับว่าภาพบันทึกวิดีโอเหล่านี้จะเป็นภาพสุดท้ายของเธอ The Final Footage Case ภาพปริศนาจากกล้องวงจรปิดกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมโชแปง Talkengine ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนอีกไม่กี่วันนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับคงร่างกายสุขภาพแข็งแรงเตรียมพร้อมนะครับสำหรับการที่จะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนี้และสำหรับเนื้อหาเรื่องราวที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเหตุการณ์จริงนะครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งภายในประเทศแคนาดาครับที่มันเต็มไปด้วยความสลับซับซ้อนความลี้ลับมากมายนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามกันในวันนี้แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันนะครับและเรามาร่วมกันไขคดีปริศนาในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้มันได้เกิดขึ้นภายในเมืองซัสแคตแชวันของประเทศแคนาดาโดยจุดเริ่มต้นของมันมาจากชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่ามีเคล่าบาลีเธอเกิดในวันที่สองกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอใช้ชีวิตเติบโตขึ้นมากับคุณแม่สองคนตั้งแต่เริ่มจำความได้เนื่องจากพ่อของเธอได้หย่าร้างจากเธอไปโดยที่ไม่ได้ติดต่อหรือส่งเสียงเลี้ยงดูอะไรเธออีกเลยครับแต่ปัญหาเหล่านี้มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเธอเท่าไหร่นักเพราะนอกจากคุณแม่แล้วเธอยังมีคุณยายที่คอยใส่ใจเลี้ยงดูเธออย่างดี มิเคล่าเธอเป็นเด็กที่มีนิสัยไม่ซุกซนพูดน้อยขี้อายและชื่นชอบในเรื่องของดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆส่วนการใช้ชีวิตกับเพื่อนๆภายในโรงเรียนก็นับว่าเธอเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างน่ารักเป็นที่รักของเพื่อนๆและคุณครูทุกๆคนเลยก็ว่าได้ครับวันเวลาผ่านไปเมื่อเธอเติบโตขึ้นมีอายุ สิบหก ปีเธอก็ได้เข้าเรียนชั้น high school ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งโดยปกติแล้วกิจวัตรของเธอในทุกๆวันนะครับเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีคุณแม่คอยจัดเตรียมอาหารเอาไว้ให้และพวกเขาทั้งคู่ก็จะนั่งกินด้วยกันตามประสาแม่ลูกครับส่วนคุณยายเองก็จะคอยทำหน้าที่อาสาไปส่งมิเคล่าที่โรงเรียนและพอลล่าผู้เป็นแม่ที่ทำงานครับพอตกเย็นนะครับคุณยายคนนี้ก็จะไปรับทั้งสองคน กลับมาที่บ้านกิจวัตรของครอบครัวพวกเขาก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับอยู่เสมอแต่แล้วในวันที่ สิบสอง เมษายนปี สองพันสิบหก เรื่องราวแปลกๆก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อในเช้าวันนั้นคุณยายก็ได้ขับรถไปส่งมิเคล่าที่โรงเรียนตามปกติ ส่วนในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งคุณยายก็ขับรถกลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมารับมิเคล่ากลับบ้านครับแต่ผลก็ปรากฏว่าในวันนี้มิเคล่าเธอไม่ได้ออกมายืนรอหน้าโรงเรียนตามปกติเหมือนในทุกๆวันดังนั้นคุณยายเขาจึงไปหาที่จอดรถและเดินเข้าไปในโรงเรียนพร้อมกับถามคุณครูทุกคนนะครับว่ามีใครเห็นมิเคล่าหลานสาวของเขาหรือไม่ซึ่งคำตอบที่เขาได้รับมันก็สร้างความกังวลใจให้กับเธอไม่น้อยเลยแหละครับเพราะคุณครูทุกคนก็ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครพบเจอมิเคล่าในโรงเรียนวันนี้เลยสักคนเดียวครับ หลังจากนั้นคุณยายเขาจึงตัดสินใจขับรถไปหาพอลล่าผู้เป็นแม่เพื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังครับซึ่งในตอนแรกนะครับพอลล่าเธอก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรเท่าไหร่นักเธอคิดเพียงแค่ว่ามิเคล่าลูกสาวของเธอก็น่าจะออกจากโรงเรียนก่อนเวลาและไปเรียนพิเศษดนตรีหลังเลิกเรียนเพียงเท่านั้นเองครับเพราะในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ามิเคล่าเธอก็มีคิวขึ้นแสดงโชว์ไวโอลินที่โรงเรียนของเธอและตอนนี้เธอกำลังอยู่ในช่วงซ้อมหนักทุกวันเลยแหละครับแต่เมื่อพวกเขาทั้งสองคนลองขับรถไปดูที่โรงเรียนสอนพิเศษดนตรีก็ยังคงไม่พบเจอมิเคล่าครับเมื่อมาถึงจุดนี้พวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มเป็นกังวลเลยแหละครับว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับมิเคล่าอย่างแน่นอนครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ลองขับรถกลับไปที่บ้านเพื่อสำรวจดูว่าในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าที่พวกเขาซ่อนเก็บเงินสดเอาไว้มันมีเงินหายไปบ้างหรือเปล่าครับเพราะถ้าหากว่ามิเคล่าเธอจงใจที่จะหลบหนีออกจากบ้านอย่างน้อยๆเธอก็ต้องเอาเงินสดเหล่านี้ติดตัวออกไปด้วยเพราะลำพังเพียงแค่เงินที่แม่ของเธอให้ใช้จ่ายในแต่ละวัน มันก็ไม่น่าจะเพียงพอให้เธอหลบหนีไปได้ไกลสักเท่าไหร่นักแต่ผลก็ปรากฏว่าเงินสดที่พวกเขาซุกซ่อนเก็บเอาไว้มันไม่ได้หายไปไหนแม้แต่สักบาทเดียวเลยแหละครับรวมถึงที่ชาร์จโทรศัพท์เครื่องสำอางของใช้ประจำตัวและยาประจำตัวของมิเคล่าทุกอย่างนะครับมันก็ยังคงอยู่ครบถ้วนเช่นกันแถมเมื่อพวกเขาทั้งสองคนได้ลองโทรติดต่อส่งข้อความหามิเคล่าตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมาก็ไม่มีการตอบกลับมาดังนั้นมันก็เริ่มดูมีความเป็นไปได้เลยแหละครับที่มิเคล่าเธออาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายหรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งลักพาตัวเธอไปก็เป็นได้ครับ ซึ่งเมื่อเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าทุกๆอย่างมันดูไม่ชอบมาพากลพอลล่าผู้เป็นแม่เธอจึงรีบโทรติดต่อหาทางตำรวจทันทีเพื่อจะแจ้งความว่ามิเคล่าลูกสาวของเธอได้หายตัวไปในเช้าวันถัดมาการสืบสวนก็เริ่มต้นขึ้นทันทีพ เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายก็ได้เดินทางมายังโรงเรียนเพื่อสอบปากคำคุณครูและเพื่อนๆทุกคนที่รู้จักกับเธอครับแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นักดังนั้นทางตำรวจก็ต้องไปรวบรวมข้อมูลจากกล้องวงจรปิดย้อนหลังเพื่อจะสืบตามรอยดูว่าในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่โดยย้อนเวลากลับไปในวันที่ สิบสอง เมษายนในช่วงเวลาประมาณ แปดโมงเช้าหลังจากที่คุณยายขับรถมาส่งเธอหน้าโรงเรียนภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถจับได้ว่ามิเคล่าเธอเดินเข้ามาภายในโรงเรียนตามปกติก่อนที่เธอจะใช้โทรศัพท์มือถือของเธอเชื่อมต่อ Wi-Fi ของโรงเรียนในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาแปดนาทีและแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งก็จับภาพได้ว่ามิเคล่าเธอได้เดินออกจากโรงเรียนโดยใช้ประตูข้างหลังต่อมาภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อแถวนั้นก็สามารถจับภาพได้ว่ามิเคล่าเธอได้เดินเลียบตามทางรถไฟเพื่อไปยังธนาคารแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างไกลจากโรงเรียนเท่าไหร่นักเธอได้ยืนพูดคุยโทรศัพท์อยู่หน้าธนาคารอยู่สักพักใหญ่ก่อนที่เธอจะวางสายและเดินเข้าไปในธนาคารในช่วงเวลาประมาณ แปดโมงห้าสิบห้านาทีซึ่งบันทึกจากตู้ เอ ที เอ็ม ภายในธนาคารก็บันทึกได้ว่ามิเคล่าเธอได้กดถอนเงินสดจากบัญชีไปเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบห้า ดอลลาร์ซึ่งก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่มากมายอะไรเท่าไหร่นักหลังจากนั้นเธอก็เดินทางต่อไปยังร้านจำนำใกล้ๆในตอนนั้นทางเจ้าของร้านก็ได้เล่าให้ทางตำรวจฟังว่ามิเคล่าเธอได้พยายามสอบถามราคาเสนอขายแหวนเงินที่เธอสวมใส่อยู่ซึ่งทางร้านก็ตอบปฏิเสธไม่ได้ตกลงซื้อแหวนเงินของเธอเพราะมันไม่ได้มีมูลค่าที่สูงพอที่เขาจะรับซื้อไว้ได้เจ้าของร้านยังได้เล่าเพิ่มเติมอีกว่าในตอนนั้นมิเคล่าเธอก็ไม่ได้แสดงอาการวิตกกังวลหรือว่าเร่งรีบเหมือนคนร้อนเงินอะไรเท่าไหร่นักก่อนที่เธอจะเดินออกจากร้านไปหลังจากนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารแห่งหนึ่งก็สามารถจับภาพของเธอเอาไว้ได้เธอได้เดินเข้ามาซื้อเครื่องดื่มและนั่งอยู่ในร้านเพียงลำพังแต่พฤติกรรมที่ชวนให้ผิดสังเกตก็คือระหว่างที่เธอกำลังนั่งก้มเล่นโทรศัพท์มือถือก็ดูเหมือนว่าบ่อยครั้งเธอจะพยายามเงยหน้าหันไปมองที่ประตูทางเข้าร้านอยู่เสมอมันคล้ายเหมือนกับว่าเธอกำลังนั่งรอคอยใครสักคนอยู่แถมเรื่องที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นก็คืออยู่ๆเธอก็ได้ถอดแยกชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือของเธอออกและประกอบมันกลับเข้าไปใหม่ก่อนที่เธอจะเดินออกมาตรงบริเวณหน้าร้านและเดินวนไปมาอยู่แบบนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีและเธอก็เดินกลับเข้ามาในร้านอาหารเดิมอีกครั้งหนึ่งซึ่งในคราวนี้ก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังพูดคุยโทรศัพท์กับใครสักคนหนึ่งอยู่ หลังจากนั้นเธอก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งในกลุ่มของเธอว่าเธอต้องการความช่วยเหลือซึ่งในตอนนั้นเพื่อนสนิทคนนี้ก็ได้เล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาที่มิเคล่าส่งข้อความมาหาเธอเธอก็ไม่ได้เปิดอ่านมันทันทีครับเพราะเธอกำลังอยู่ในคลาสเรียนและหลังจากนั้นต่อมาอีกประมาณสามสิบนาทีมิเคล่าก็ส่งข้อความกลับมาหาเธออีกครั้งหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรเขาคิดหาทางออกได้แล้วอารมณ์เหมือนกับว่าเธอไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกแล้วล่ะครับหลังจากที่ส่งข้อความครั้งที่สองเธอก็เดินออกไปหน้าร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งแต่เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเธอก็กลับเข้ามานั่งที่เดิมครับนั่งคุยโทรศัพท์กับใครสักคนหนึ่งก่อนที่เธอจะวางสายและลุกขึ้นไปนั่งคุยกับคุณป้าโต๊ะข้างๆซึ่งคุณป้าคนนั้นก็ได้เล่าให้ทางตำรวจฟังว่าในตอนนั้นมีเคล่าเธอดูมีอาการวิตกกังวลและมาขอความช่วยเหลือให้เธอช่วยเปิดเช่าห้องพักโรงแรมให้สักห้องหนึ่งเพราะอายุของมิเคล่านะครับก็ยังน้อยไม่สามารถเปิดใช้บริการห้องพักได้ด้วยตัวเองแต่คุณป้าคนนี้นะครับเขาก็ได้ตอบปฏิเสธไปหลังจากนั้นมิเคล่าเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาใครสักคนหนึ่งและเดินออกจากร้านอาหารไปเป็นครั้งสุดท้ายครับหลังจากนั้นเธอก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนสนิทคนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับว่าในช่วงเวลาเที่ยงของวันนี้เธอจะเดินทางไปหาเพื่อนๆทุกคนที่โรงอาหารของโรงเรียนครับซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงเธอก็ได้เอ่ยปากบอกกับกลุ่มเพื่อนสนิทของเธอไปว่าตัวเธอกำลังจะออกเดินทางไปยังเมืองเรจิน่าเมื่อพูดจบประโยคเธอก็เดินออกจากโรงเรียนไปและนั่นก็นับว่าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครั้งสุดท้ายที่สามารถจับภาพของมิเคล่าในวันนั้นได้ครับทำให้หลังจากนั้นทางตำรวจก็ต้องไปไล่สอบปากคำชาวบ้านผู้คนในระแวกนั้นกันต่อจนได้ข้อมูลมาว่าหลังจากที่เธอเดินออกจากโรงเรียนไปเธอได้เดินทางไปยังสถานีขนส่งและสอบถามกับพนักงานว่ารถบัสที่จะออกเดินทางไปยังเมืองเรจิน่ามันมีรอบกี่โมงบ้างซึ่งพนักงานก็ตอบกลับไปว่าเที่ยวรถที่จะไปเมืองเรจิน่าในวันนี้คือห้าโมงเย็นดังนั้นตัวมิเคล่านะครับเธอจึงตัดสินใจไม่ซื้อตั๋วและเดินออกจากสถานีขนส่งไปในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับและนั่นก็นับว่าเป็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายครับที่ยังสามารถยืนยันได้ว่ามิเคล่าเธอยังคงมีชีวิตอยู่ในวันนั้นครับ ซึ่งในวันถัดมาสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเธอก็ถูกปิดลงไปแถมสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆของเธอนะครับก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆหลังจากนั้นอีกเลยครับระหว่างนั้นทางตำรวจก็เอาเรื่องราวการหายตัวไปของมิเคล่าไปป่าวประกาศออกสื่ออยู่นานนับเดือนทำให้ทางตำรวจนะครับได้รับเบาะแสต่างๆมากมายจากประชาชนแต่ก็ดูเหมือนว่าข้อมูลเหล่านี้ที่ได้รับมานั้นก็ไม่มีประโยชน์ต่อการสืบสวนเท่าไหร่นักจนในที่สุดคดีในครั้งนี้ก็ถูกส่งต่อให้อยู่ในการดูแลของทีมสืบสวนกลางเพราะมันดูมีความเป็นไปได้ครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ อาจจะเกิดขึ้นจากการลักพาตัว และมันก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่จะมีความรุนแรงถึงขั้นชีวิตกันเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือประมาณหนึ่งเดือน หลังจากที่มิเคล่าหายตัวไป ก็มีพยานคนหนึ่งเข้ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่า ในวันที่เธอหายตัวไป เขาเห็นเธอเดินออกมาจากสถานีขนส่ง ไปพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีรอยสักเป็นรูปไม้กางเขนเปลวไฟ บริเวณแขน ซึ่งชายคนนั้นก็อาจจะเป็นคนร้ายที่ลักพาตัวเธอไปก็เป็นได้ หรือไม่แน่นะครับว่าชายคนนั้นก็อาจจะเป็นพ่อแท้ๆของเธอที่พลัดพรากจากเธอไปตั้งแต่เด็กๆ และพวกเขาทั้งคู่ก็อาจจะต้องการนัดเจอกัน หลังจากนั้นทางตำรวจนะครับก็ได้สเก็ตรูปภาพรอยสักดังกล่าวที่ได้จากพยานคนนี้ และนำไปให้สื่อข่าวต่างๆ ประกาศตามหาชายเจ้าของรอยสักอันนี้ไปทั่วประเทศ ซึ่งหลังจากนั้นอีกเพียงแค่ไม่กี่วัน ชายเจ้าของรอยสักอันนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น และเข้ามาให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่า ในวันที่มิเคล่าหายตัวไป เขาก็แค่เปิดประตูสวนทางกับมิเคล่า ในขณะที่เธอกำลังจะเดินออกมาจากสถานีขนส่งเท่านั้น ตัวเขาไม่เคยรู้จัก หรือมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเธอมาก่อนอย่างแน่นอนครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาไม่ใช่คนร้ายที่ลักพาตัวเธอไป และก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆของมิเคล่า ตามที่ใครหลายๆคนกำลังเข้าใจผิดกันอยู่นั่นเองครับ และนั่นก็คือหลักฐานทั้งหมดที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมได้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับ พวกเขาก็คาดการณ์กันว่า สาเหตุการหายตัวไปของมิเคล่า มันก็น่าจะมีความเป็นไปได้หลายอย่างพอสมควรเลยแหละครับ ซึ่งเธอก็อาจจะจงใจหนีหายไปเอง และต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะดูภาพจากกล้องวงจรปิดของวันนั้น ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ากระเป๋าเป้ที่เธอสะพายอยู่ในวันนั้น ใบมันค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร เพื่อนๆสนิทในกลุ่มของเธอทุกคนนะครับ ก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โดยปกติแล้ว มิเคล่า เธอจะพกเพียงแค่กระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆมาโรงเรียนเพียงเท่านั้น เพราะอุปกรณ์หนังสือการเรียนการสอนทั้งหมดของเธอ ก็มักจะถูกจัดเก็บไว้ในล็อกเกอร์ส่วนตัวของเธออยู่แล้วครับ ดังนั้นมันก็หมายความว่าในวันนั้น เธอได้เตรียมแผนการทุกอย่างและเก็บข้าวเก็บของใส่เป้มาแล้ว นั่นเองครับ แต่เรื่องที่น่าสงสัยอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเธอต้องการจงใจหนีหายไปจริงๆ มันมีเหตุผลอะไรกันที่เธอต้องป่าวประกาศให้เพื่อนในกลุ่มรับทราบ ว่าเธอกำลังจะเดินทางไปยังเมืองเรจิน่า แถมข้าวของจำเป็นมากมายนะครับ อย่างเช่นยาประจำตัว เงินสดสายชาร์จโทรศัพท์ สิ่งเหล่านี้เธอยังทิ้งมันเอาไว้ที่บ้านเลยด้วยซ้ำ และที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือเงินสดที่เธอกดไปเป็นจำนวน ห้าสิบห้า ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มันก็ไม่น่าจะเพียงพอให้เธอหลบหนีไปได้ไกลสักเท่าไหร่นัก ส่วนสำหรับประเด็นข้อที่สองนะครับ ก็คือมันมีความเป็นไปได้หรือไม่ครับว่า ในวันนั้นมิเคล่าเธอได้จงใจหนีหายไปกับคนรัก หรือผู้ชายสักคนหนึ่ง เนื่องจากว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์สองเดือนก่อนที่เธอจะหายตัวไป กลุ่มเพื่อนๆสนิทของเธอก็เล่าว่ามิเคล่าเธอได้รับช่อดอกไม้ช่อใหญ่จากผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเองก็ปิดบังนะครับไม่ได้บอกให้เพื่อนๆรับรู้ครับว่าใครคือชายที่ส่งดอกไม้ในวันนั้นมาให้กับเธอบวกกับภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารในวันนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังรอคอยหรือพูดคุยโทรศัพท์กับใครสักคนหนึ่งซึ่งคนคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้ชายที่เธอกำลังนัดเจอก็เป็นได้ครับเมื่อได้ทราบข้อมูลเหล่านี้นะครับทางตำรวจก็ได้ไปสืบเสาะจนทราบชื่อที่อยู่ของเด็กนักเรียนชายที่เป็นผู้มอบดอกไม้ให้กับมิเคล่าในวันนั้นและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ติดตามไปยังบ้านของเด็กชายคนนี้เพื่อสอบปากคำเขาครับและก็ดูเหมือนว่ามันไม่มีวี่แววหรือว่ามีหลักฐานอะไรเลยที่จะสามารถยืนยันได้ว่าเด็กชายคนนี้คือคนที่ลักพาตัวมิเคล่าไปเขาก็ดูเป็นเพียงแค่เด็กชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่หลงรักผู้หญิงสักคนหนึ่งตามภาษาวัยรุ่นทั่วไปเพียงเท่านั้นเองครับแต่อีกหนึ่งข้อมูลจากเพื่อนๆของมิเคล่าก็ยังบอกอีกว่าพักหลังมานี้ดูเหมือนว่ามิเคล่าเธอมักจะชอบพูดคุยกับผู้ชายผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์อยู่เป็นประจำเหมือนกันครับดังนั้นมันอาจจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ครับว่าเธออาจจะพูดคุยกับชายแปลกหน้าจนพัฒนาความสัมพันธ์และตัดสินใจนัดเจอกันในวันที่เธอหายตัวไปและแอบหลบหนีไปใช้ชีวิตด้วยกันครับแต่ถ้าพวกเราจะมองในแง่ร้ายนะครับก็คือผู้ชายที่นัดเจอเธอผ่านสื่อออนไลน์นั้นอาจจะเป็นกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่ล่อลวงเธอให้มาเจอกันก่อนจะลักพาตัวเธอไปเพราะเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันมิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในโลกออนไลน์ก็เป็นอะไรที่พวกเราเห็นได้ตามข่าวในทีวีทุกวันอยู่แล้วล่ะครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือเธออาจจะจงใจจองห้องพักที่ไหนสักแห่งและตัดสินใจจากโลกนี้ไปอย่างสงบเพราะดูจากหลักฐานกล้องวงจรปิดในวันนั้นที่เธอเดินไปขอความช่วยเหลือคุณป้าคนหนึ่งให้ช่วยจองห้องพักโรงแรมให้กับเธอเพราะเธอก็น่าจะรู้ตัวดีครับว่าเธอยังเด็กไม่สามารถเปิดจองโรงแรมได้ด้วยตัวเองนั่นจึงเป็นที่มาที่ทำให้ใครหลายๆคนนะครับต่างเชื่อว่าเธออาจจะจงใจเปิดโรงแรมที่ไหนสักแห่งและตัดสินใจทำแบบนั้นลงไปซึ่งทางครอบครัวของเธอนะครับก็เคยออกมาโต้แย้งถึงข้อสันนิษฐานข้อนี้อยู่เหมือนกันเพราะมิเคล่าเธอไม่เคยมีปัญหากับคนที่บ้านและตัวเธอเองก็ไม่ใช่เด็กที่ชอบฝ่าฝืนกฎหรือออกจากบ้านไปโดยที่ไม่ได้บอกผู้ปกครองเลยด้วยซ้ำครับมันจึงดูไม่มีสาเหตุแรงจูงใจอะไรเลยที่จะทำให้เธอตัดสินใจทำแบบนั้นลงไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับจากข้อมูลของทางตำรวจก็เคยมีบันทึกไว้ว่ามิเคล่าเธอเคยมีประวัติมีบาดแผลตามร่างกายหลายจุดด้วยกันครับที่เกิดขึ้นจากฝีมือของตัวเธอเองซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าที่จริงแล้วมิเคล่าเธออาจจะมีเรื่องราวทุกข์ร้อนใจที่ไม่สามารถระบายให้ใครฟังได้แม้แต่คนในครอบครัวและมันอาจจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าที่จริงแล้วเธออาจจะนอนสิ้นลมหายใจอยู่ในโรงแรมที่ไหนสักแห่งหนึ่งภายในเมืองแต่ทางโรงแรมนะครับก็ไม่กล้าที่จะออกมาเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้ทางตำรวจหรือว่าสื่อใดทราบเพราะหากว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับโรงแรมของพวกเขา แน่นอนครับว่ามันจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงรายได้ของโรงแรมมากพอสมควรอย่างแน่นอนครับซึ่งหลังจากที่เธอหายตัวไปนะครับความเคลื่อนไหวเดียวของมิเคล่าก็มีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโดยมันคือข้อความที่เพื่อนสนิทของเธอได้ส่งไปถามไถ่ว่าเป็นอย่างไรบ้างอยู่ที่ไหนสบายดีไหมด้วยความห่วงใยครับตั้งแต่ในช่วงเวลาที่เธอหายตัวไปเพียงแค่ไม่กี่วันแต่ข้อความดังกล่าวนะครับก็ไม่เคยมีการตอบกลับมาเลยจนกระทั่งวันเวลาผ่านไปประมาณสามเดือนหลังจากนั้นข้อความที่ถูกส่งไปอันนี้ก็ขึ้นสถานะแจ้งเตือนนะครับว่ามิเคล่าได้เปิดอ่านข้อความแล้วซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นเพื่อนคนนี้นะครับจึงตัดสินใจส่งข้อความไปหามิเคล่าซ้ำๆครับเพื่อหวังว่าเธอจะตอบกลับมาแต่ก็ดูเหมือนว่ามันไม่มีการตอบกลับมาหรือแม้กระทั่งแต่เปิดอ่านข้อความหลังจากนั้นอีกเลยครับซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับทางตำรวจก็ไม่สามารถหาหลักฐานอะไร มายืนยันได้เลยครับว่าคนที่เปิดอ่านข้อความในครั้งแรกนี้คือมิเคล่าตัวจริงๆหรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่จับตัวเธอไปและเปิดใช้โทรศัพท์มือถือของเธอจนล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เองครับทางครอบครัวก็ยังคงรอคอยการกลับมาของมิเคล่าอย่างมีความหวังพวกเขาได้ประกาศเพิ่มเงินรางวัลให้แก่ผู้ที่สามารถแจ้งเบาะแสอันเป็นประโยชน์ได้จากเดิมที่เป็น สองหมื่นห้าพัน เหรียญให้กลายเป็น หนึ่งแสน เหรียญหรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสน บาทซึ่งก็ถือเป็นเงินที่มีมูลค่าสูงพอสมควรเลยแหละครับแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นก็ดูเหมือนว่าทางครอบครัวจะได้เพียงแค่เบาะแสปลอมๆจากผู้คนที่โทรติดต่อกันเข้ามาเพื่อหวังเงินรางวัลเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นซึ่งจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้นะครับพอลล่าผู้เป็นแม่เธอยังคงมีความหวังครับว่าสักวันหนึ่งมิเคล่าลูกสาวสุดที่รักของเธอจะกลับมาหาเธอครับและตัวเธอเองนะครับก็ยังคงส่งข้อความอีเมลหามิเคล่าซ้ำๆทุกวันครับอย่างน้อยวันละหนึ่งฉบับเพื่อบอกรักเธอบอกให้เธอได้รู้นะครับว่าเขาคิดถึงเธอขนาดไหนหัวอกของคนเป็นแม่ก็ยังคงเชื่อว่าเธอยังคงมีชีวิตอยู่และหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะเปิดอ่านข้อความและกลับมาหาครอบครัวถึงแม้ว่าความหวังมันจะน้อยลงไปทุกทีแล้วก็ตามครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดไปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่ามิเคล่าเธอหายตัวไปอยู่ที่ไหนกันแน่เธอได้วางแผนหายตัวไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โดนลักพาตัวหรืออาจจะตัดสินใจลาจากโลกนี้ไปแล้วกันแน่ครับมีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาเรื่องราวอันน่าสนใจนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ หากเนื้อหาตรงส่วนไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดยังไงทางผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไปครับและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องของผมก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะครับรูปหัวใจใต้คลิปนี้เพื่อส่งแรงใจแรงเชียร์กันเข้ามาได้เลยนะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ